ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้มาพบกับชีสนะคะ ตอนนี้นะคะชีสกำลังจะเดินทางไปฉีดวัคซีนนะคะ หลังจากที่ลีลาลีลามาหลายรอบ เพราะว่าชีสไม่มีเวลาว่างเท่าไหร่ แล้วก็ไม่มีแบบใครพาไป ไม่มีเพื่อนไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย วันนี้นะคะก็ได้ฤกษ์ที่จะไปแล้วนะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้ที่บริสเบนนะคะมี new COVID case นะคะ ซึ่งเป็นสายพันธุ์ค่อนข้างรุนแรงกลับมาอีกรอบ แล้วประจวบเหมาะกับว่าวันนี้ตอนเย็นเขาจะล็อกดาวน์นะคะ ก็เลยอ่ะ อันไหนลองไปสักทีซิ คือจริงๆอะถึงมันไม่ได้ล็อกดาวน์อะชีก็คิดว่าชีน่าจะไปวันนี้อยู่แล้ว แต่มาพอดีว่าประกาศล็อกดาวน์อีกอะชีคิดว่าคนน่าจะเต็มโรงพยาบาลแล้วว่าตอนนี้โอ้โหเนี่ย ซึ่งชีก็ไม่รู้นะคะว่าชีจะได้คิวไหมนะคะ เพราะว่าชีไม่ได้ book ไป สาเหตุที่ชีไม่ได้ book เพราะว่า ชีอะ เพราะการที่เรา book ก็ชีไม่รู้ว่าชีจะได้โรงพยาบาลไหน แล้วก็ได้ฉีดวันไหน ซึ่งชีเป็นคนที่มีเวลาว่างน้อยมากแค่วันถึง2วันต่ออาทิตย์อะไรเงี้ย เออเราเวลาว่างก็คือไม่แน่นอนเวอร์อะไรเวอร์นะคะ ก็เลยเลือกที่จะ walk in ไป ง่ายกว่านะคะ คือมันสะดวกกับชีวิตมากกว่านั่นแหละ เออ แต่แค่แบบได้หรือไม่ได้ก็คือลุ้นๆเอานะคะ วันนี้คิดว่าคนน่าจะเยอะ นะคะ ส่วน ที่นี่นะคะที่ออสเตรเลียเนี่ยสามารถ walk in ฉีดวัคซีนได้แล้วสำหรับนักเรียนต่างชาตินะ ซึ่งชีไม่แน่ใจว่าเป็นทุกรัฐไหมแต่ว่ารัฐที่ชีอยู่อะค่ะควีนสแลนด์เนี่ยสามารถ ไปฉีดได้แล้ว ก็วัคซีนนะคะหลักๆที่นี่ที่ใช้นะคะมี 2 ตัวก็คือAstraZeneca นะคะกับ Pfizer ซึ่งเขาจะ follow ตามอายุอะค่ะ ถ้าเกิน 50 ก็จะเป็น AstraZeneca นะคะ ถ้าเกิดเด็กมันก็จะเป็น Pfizer ทุกเคสนะคะ นอกจากว่าอาจจะมีเขาเรียกว่าอะไรอาจจะมีอะไรที่มันละเว้นหรืออะไรเงี้ย อันนี้ไม่รู้จริงๆ ขอโทษด้วยไม่ได้แบบหาข้อมูลอะไรเลย นะคะ ก็การมาฉีดวัคซีนที่นี่นะคะชีไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลยนะ อันนี้พูดจริงๆแค่นอนมาเยอะๆอะเออยังไม่ได้กินอะไรเลย เพราะว่าชีว่าจะไปดูคิวก่อนว่าได้กี่โมงอาจจะไม่ค่อยมาหาข้าวกิน นะคะ แล้วก็หลักฐานเราเนี่ยใช้แค่พาสปอร์ตอย่างเดียวนะคะ ก็เนี่ยกำลังจะถึงแล้วชีนะคะมาฉีดที่โรงพยาบาล Royal Brisbane Women Hospital นะคะ ก็เลือกที่นี่มันไกลบ้านนิดหนึ่ง มันมีใกล้ๆบ้านอะแต่มันปิดเร็วชีก็เลยเลือกมาที่นี่ที่มันปิดช้าหน่อยปิดประมาณ5 โมงครึ่งนะคะเผื่อว่าแบบคิวเรามันจะถึงตอนนั้นพอดีอะไรเงี้ย
ซึ่งโรงพยาบาลนะคะ ตรงข้างบนเขาก็จะมี bus station เลยนะคะ RPWH Station
ถึงแล้วนะคะ เรียบร้อยตอนนี้ก็จะต้องทำการ เข้าแถวนะคะ รอ การเข้าไปฉีดวัคซีน ซึ่งแถวค่อนข้างยาว แต่สำหรับชีอะชีว่าไม่ยาวเท่าไหร่ เพราะว่า เราไปติ่งมาหลายรอบอะแถวแค่นี้เรียกว่าสั้นมากนะคะ นิดเดียว <laughs> แต่แฟนบอกว่าแถวยาวมากเนี่ยแต่คือยังไงก็ต้องรอแหละ เพราะว่ากว่าที่เขาจะได้ฉีดแต่ละคนมันจะต้องใช้เวลาในการ สอบถามเอ่ยใดหลายอย่างอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยค่ะชีจะต้องทำการ กรอกแบบสอบถามอันนี้นะคะ ที่เขาให้มานะคะแล้วก็ทำแบบสอบถามอีกอันหนึ่งทางออนไลน์นะคะ ก่อนที่จะเข้าไปฉีดตอนนี้ก็คือทำได้แค่รอนะจ๊ะ อันนี้จะเป็นบรรยากาศข้างๆโรงพยาบาลชีจะให้ดูโรงพยาบาล คือส่วนของโรงพยาบาลนะคะ อันนี้เป็นที่อยู่เหมือนแบบสวนสาธารณะเขาอะทุกคน นี่จะเป็นถนนเข้าโรงพยาบาล ตรงนู้นเป็นถนนใหญ่ตรงนู้นเลยนะคะ แล้วก็แถวเนี่ยยังไงจะให้เห็น อันนี้คือเกือบห่างแถวนะ ถึงตรงนี้นะคะ ตึ๊ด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 เราอ้อมเข้าไปในตึกนะคะ ก็นั่นแหละ รอ เราต้องทำการกรอกข้อมูลนะคะ แล้วก็ทำการ pre-registration นะคะ ทางออนไลน์แบบนี้นะคะ ตอนนี้เนี่ย เป็นเวลาประมาณ อ๋อ sorry ตอนนี้บ่าย 2เขาปิดรับคิวแล้ว ซึ่งจริงๆที่เนี่ยเขาปิด5 โมงครึ่งเว้ย แต่ว่าเชื่อว่าคนมันน่าจะโอเวอร์ทำให้เขาจะต้องปิดคิวเร็วก่อนกำหนดนะคะ แล้วก็ตะกี้มีเจ้าหน้าที่นะคะ เข้ามาถามอะไรอย่างเงี้ยทั่วไปแล้วเขาก็แจ้งว่า เราจะต้องรอตรงเนี้ยนะคะ แถวตรงจุดที่ชิดอยู่อะจนถึงเข้าไปข้างในประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งนะคะ ในการรอ ซึ่งข่าวร้ายคือ ชีไม่ได้กินอะไรเลยเว้ยชีว่าชีต้องเป็นลมแน่ๆเลย <laughs> อาจจะไม่หรือยังไง คือไม่ได้กินอะไรเลยอะแบบน้ำก็ไม่ได้กินอะไรก็ไม่ได้กินอะก็เลยไม่รู้ว่า เออมันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็รอดูว่าเราจะมี side effect ตอนนี้ก็คือเป็นเหมือนประมาณเหมือนกฎแล้วแหละ แล้วก็ขอความร่วมมือให้ทุกคนเนี่ยใส่หน้ากากอนามัยนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีคนติดยังไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ว่าที่เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะเร็วอะค่ะ คือแบบว่ามีหนึ่งเคสสองเคส ก็จะขอความร่วมมือแล้ว แล้วคือตอนนี้มัน active ประมาณสี่เคสหรือหกเคสนี่แหละชีจำไม่ได้ก็คือล็อกดาวน์เลยจ้ะล็อกดาวน์เลย แต่พอล็อกดาวน์ปุ๊บก็คือมันหายจริงๆนะที่เนี่ยเหมือน พอล็อกดาวน์คนเขาก็ให้ความร่วมมืออะค่ะ แต่ก็ต้องบอกก่อนว่ามันต่างจากที่ไทยตรงที่ว่าที่นี่เขาไม่ได้ล็อกดาวน์พร่ำเพรื่อนะคะเขาล็อกดาวน์เขามีเงินชดเชยเขาล็อกดาวน์เพราะว่าเขาสามารถคุมคนได้จริง ๆนะคะ คือเหมือนที่ไทยถ้าชิดติดตามข่าวอ่ะคือล็อกดาวน์ไม่มีอะไรช่วยเหลือล็อกดาวน์นานมาก โดยที่ผู้ประกอบการก็คือตายห่ากันหมดนะคะ ที่นี่ถามว่ามีไหมที่ผู้ประกอบการตายห่าก็คือมีนะคะ มีแต่ชิดก็รู้สึกว่ามันก็น่าจะยังดีกว่าไทยอ่ะเออความรู้สึกชิดนะอาจจะbias เอยใดคือชิดแค่รู้สึกว่าตอนนี้ที่ไทยอ่ะมันแย่แบบ ไม่ไหวแล้วอ่ะทุกคนจะตายกันหมดคือแบบที่บ้านชิดก็ออกไปทำงานกันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเออเพื่อนๆชิดก็work from home กันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งมันบั่นทอนจิตใจนะ มันบั่นทอนแบบจิตของเราที่จะต้องอยู่บ้านทำงานมันไม่ดีเลยอ่ะเออ ก็อยากให้ที่ไทยได้วัคซีนที่มันดีอ่ะแล้วมันก็เร็วกว่านี้แล้วก็ชีว่ามันน่าจะทำให้ประเทศมันเปิดได้เร็วขึ้นนะคะ ไม่ใช่ว่าเราจะเปิดประเทศภายในอีก120 วัน แต่แม่งแบบล็อกดาวน์รอบสี่แล้วอะไรเงี้ยตายนะคะตายจริงๆ ก่อนการฉีดวัคซีนนะคะ ไม่กล้าพูดดังเลยอะกลัวข้างหลังเขาด่านะคะ เราก็จะต้องกินอะไรไปก่อนนะคะนิดๆหน่อยๆเป็นการรองท้องนะคะ ไม่ให้เราแบบว่าวูบเอยเป็นลมเป็นแล้งเอยนะคะ ก็ ค่ะไป แล้วก็กินก็ยากนะคะ เอกสารก็ต้องถือแถวก็ต้องยืน
3 hours later.
ทุกคนเราได้เข้ามาในโรงพยาบาลแล้วนะคะ จากที่เราอะ3 ชั่วโมง แม่งยิ่งกว่าต่อแถวเข้าคอนอีกอะ ตอนนี้อยู่ข้างในแล้วนะคะ เราก็เหลือคิวไม่เยอะน่าจะประมาณแบบไม่เยอะอะตรงหลังชิดตรงนี้นิดนึงก็เป็นหางแถวแล้วนะคะ แล้วก็ อีก 45 นาทีจะล็อกดาวน์ นะคะ ก็คือ <laughs> ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนแต่คิดว่า น่าจะอีกไม่นานแหละ ละมั้ง Sorry, busy day.
Very busy.
Yeah.
How was your day?
Good.
Just get my angle, Sassy. <laughs> We're going to be giving this by intramuscular injection into your left arm, and it's going to be your first one of two vaccinations. Your next one is going to be in 3 weeks from now.
Yep.
Ready to go?
Yes.
Good. Short, sharp scratch. A little bit of blood. I'll put a band-aid.
Thank you. Not hurt at all.
Good.
Botox is more hurt. <laughs> ฉีดเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้นะคะก็คือต้องนั่งรอเป็นเวลา 15 นาทีนะคะ เขาก็จะมี ชื่อนะคะ แล้วก็เวลาที่นั่งรอ อันนี้เป็นเอกสารที่เขาแนบมาให้นะคะ อย่างแรกก็คือการ์ดที่เขาจะ บันทึกว่าเราเนี่ยฉีดไปเมื่อไหร่นะคะ วัคซีนตัวไหนกี่โมง นะคะ อย่างที่สองก็คืออันเนี้ยจะเป็นใบนัดรอบถัดไปนะคะ เราจะต้องทำการ book คิวโดยการสแกน QR code เพื่อที่จะมาฉีดโดส 2 นะคะ
1 hour later.
ทุกคนคะ ตอนนี้ชีอยู่บ้านแล้วนะคะ ก็สรุปโดยรวมทั้งหมดเนี่ย ตอนนี้เป็นเวลาทุ่มครึ่งนะคะ ก็ประมาณชั่วโมงนิดๆแหละ หลังจากที่ฉีดเสร็จนะคะ ก็ไม่ได้มี เอฟเฟกต์อะไรเลยอะแบบไม่ได้รู้สึกอะไรเลยเดี๋ยวรอดูคืนนี้ว่า เป็นยังไงประมาณไหนนะคะ อย่างเดียวที่จะรู้สึกเลยหลังจากฉีดก็คือมี feeling ว่าแบบมึนๆหน่อย แค่นั้นแป๊บเดียวประมาณ 3 วินาทีเท่านั้น นะคะแล้วก็ตอนนี้หิวข้าวมาก เพราะว่าทั้งวันฉันไม่ได้กินข้าวเลยนะคะนี่ต้มมาม่าอยู่ใส่ผ้ากันเปื้อนแล้วเนี่ย นะคะ แค่นั้นเองก็ที่เหลือก็คือปกติปกติมากไม่เหมือนไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นแม้กระทั่งรอยเข็มยังไม่มีเลยมั้งเดี๋ยวชีแกะให้ดู เอ๊ะ ดึงขน โอ้เจ็บ เนี่ยแค่นี้นะคะก็ ชิวๆเดี๋ยวชีรออัปเดตอีกทีนะคะว่าพรุ่งนี้เป็นยังไงแล้วเดี๋ยวจะ มาอัดคลิปบอกอีกทีหนึ่งว่า มีอาการอะไรเอ่ยใดไหมปวดหัวไหมไข้ขึ้นไหมอะนะคะ
Day 2.
มาอัปเดตวันที่2นะคะหลังจากการฉีด วัคซีนนะคะก็ side effect ที่ชีเจอก็คือง่วงนอนมากเป็นพิเศษ แค่นั้นนะคะก็คือเมื่อวานชีกลับบ้านมาประมาณ ทุ่มนิดๆอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วชีก็ทานข้าวเสร็จใช่ไหมคะ แล้วก็นอนเลยน่าจะนอนก่อน 3 ทุ่มอะถ้าชีจำไม่ผิดนะคะแล้วก็ ยิงยาวเลยตื่นมาอีกทีตี 3นะคะตี 3แล้วก็แบบ แล้วก็นอนต่ออีกอะแล้วก็ตื่นมาอีกทีก็คือเที่ยง <laughs> ก็คือนอนแบบ ทั้งวันเวอร์ นะคะแค่นั้นที่ชีเจอแล้วก็แบบ ปวดแขนแค่นั้นเองนะคะไม่ได้มีอะไรอย่างอื่นไม่ได้เป็นไข้ไม่ได้ อะไรเลยอะ นะคะก็มีแค่นี้เลยถือว่าปกติไม่ป่วยนะคะแบบแฟนชีที่ฉีดด้วยก็ปกติก็แค่มีแบบ เมื่อยแขนนะคะปวดแขนเหมือนปกติเหมือนเวลาที่เราฉีดวัคซีนทั่วไปแค่นั้นนะคะแล้วก็เดี๋ยวชีจะกลับมาอัปเดตอีกทีหลังจากที่ ฉีดวัคซีนรอบที่2แล้วนะคะว่ามันเป็นแบบไหนอะไรยังไงกันบ้างนะคะก็ตอนนี้ผลโดยรวมก็คือโอเค ตอนนี้บริสเบนนะคะล็อกดาวน์วันแรก ความแย่ที่สุดก็คือน้ำไม่ไหล <laughs> น้ำไม่ไหลตั้งแต่เช้าแล้วตอนนี้ก็ยังไม่ไหลตอนนี้คือ 5 โมงกว่าเข้าไปแล้วอะ 5 โมงครึ่งแล้วอะน้ำยังไม่ไหลชิดแบบ ทำกับข้าวก็ไม่ได้ อาบน้ำก็ไม่ได้ถ้าเกิดชอบนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด subscribe กันด้วยนะคะแล้วเราจะรีบมาอัปเดตให้เร็วที่สุดนะคะก็ประมาณ2 อาทิตย์ประมาณนั้น เนาะ ตอนนี้ก็คือเจอกันแบบหน้าสดอาจจะแบบสภาพดูไม่ค่อยได้นิดนึงนะคะ โอเคนะคะแล้วก็พบกันได้ใหม่ในคลิปถัดไปคลิปนี้ชิดไปแล้วสวัสดีค่ะ